<coughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมซายนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาลองดูประสิทธิภาพของสมบัติ buff ใหม่ล่าสุดใน patch นี้อย่าง อะไรนะ <laughs> มันจูนกพิราบแห่งสันติภาพใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหมทุกคนก็ไอสมบัติอันแรกนั่นแหละนะครับที่เป็นนกอ่ะนั่นแหละนะครับผมเรียกสมบัติมันจูแล้วกันเนาะก็ สำหรับมันจูนะครับเป็นสมบัติใหม่ล่าสุดที่ถูก buff เข้ามาใน patch ของ Escargo patch นี้นะครับผมเพราะว่า จุดประสงค์น่าจะเอามาคู่กับสายไหมที่เพิ่ง buff มา patch ก่อนนี่แหละนะครับผมเพราะว่า สำหรับใครที่ไม่รู้มันเป็นคู่ combo สัตว์เลี้ยงคู่ combo สมบัติกันนะครับผมสองอันนี้นะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิด buff มาแค่คุกกี้แล้วไม่ได้ buff สมบัติมาให้มันก็น่าจะดูแบบ น่าน้อยใจไปหน่อยเนาะสายไหมเราก็น่าจะน้อยใจหน่อยนะครับผมคือตัวเองเก่งอย่างเดียวไม่มีสมบัติมาซับอะไรเงี้ยมันก็เหมือนประสิทธิภาพไม่สูงสุดไงขอขึ้นโบแป๊บ โอเคนะครับมันก็เหมือนแบบประสิทธิภาพมันไม่สูงสุดไงครับทุกคนปกติตัว buff มาก็สมบัติ buff ตามด้วยใช่ไหมอันนี้เขาก็ มาทำ patch หลังนะครับผมซึ่งข้อมูลโดยทั่วไปของมันจูนะครับผมมันจูเป็นสมบัติสาย speed นะครับไม่ใช่ speed ดิเป็นสมบัติสายระยะทางนะครับผมใช้คู่กับตัวละครสาย speed เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับเซตที่เราจะได้เห็นก็จะเป็นในพวกตัวละครที่มีความเร็วสูงทำระยะทางได้ไกลนะครับอย่าง คู่ combo ของน้องเลยก็คือสายไหมเนาะแล้วก็ เจ้าลัทธิจอมารดำก็เป็นคุกกี้ speed เหมือนกันก็ใช้ได้ดีนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งอีกตัวเดียวเลยเนี่ยก็จะเป็นพญาวานนะครับผมที่ใช้ได้ดีนะครับผมที่ มีในตอนนี้นะจริงๆลำไยก็น่าจะใช่ด้วยนะครับแต่ลำไยไม่ค่อยได้เห็นเนาะประมาณนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้น มันจะใช้กับไอธีมพวกนี้นี่แหละธีมพวกไอฟองน้ำบุ๋งบุ๋งอะไรพวกนี้นะครับทุกคนซึ่งถือว่า สมบัติ speed อันใหม่รอบนี้มาไวมากนะครับถ้าเทียบกับระยะห่างครั้งก่อนๆเนาะคือ ครั้งก่อนๆนี้คือจะเว้นห่างกว่านี้นะครับเพราะว่าสมบัติสาย speed มันค่อนข้างเฉพาะทางไงทุกคนแต่ว่า รอบนี้นี่มาเร็วใช้ได้นะครับผมฟองน้ำบุ๋งบุ๋งยังรู้สึกใช้ไม่นานเลยนะครับผม โอเคนะครับเกริ่นก็ประมาณนั้นเนาะตอนนี้เราจะมาลอง test 3เซตนะครับผมเป็นสายไหมนะครับเซตแรกก็คือสายไหมที่เราเล่นอยู่ตอนนี้นะครับผมเนื่องจากเป็นคู่สมบัติ combo ด้วยกันเองนะครับผมก็เลยน่าจะทำได้ดีนะครับผมซึ่งคะแนนของเซตเนี้ยก็เพิ่มมาประมาณแป๊บนะ โอ้ประมาณแบบ 5-6 ล้านไปเลยไหมเท่าที่ผมเอ๊ะไม่รู้สิน่าจะประมาณ5ล้านนะครับผมใช่ใช่จำได้แล้วก็ประมาณ5ล้านนะครับผมที่เพิ่มมาในคู่ของเซตนี้นะครับผมถือว่า กลางๆเลยนะเพิ่มมาเยอะใช้ได้เลยนะครับผม เป็นคู่ combo กันด้วยไงคะแนนมันก็เลยเพิ่มเยอะนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวสายไหม ulti ครั้งท้ายไปนะครับผม ก็สำหรับ trick การเล่นของเซตนี้นะครับผมได้สอนไปในคลิปสายไหมคลิปก่อนแล้วเนาะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถกลับไปดูได้นะถ้าใครยังเล่นไม่เป็นนะครับเพราะว่าตามที่รู้เนาะเซตนี้มันเล่นไม่ปกตินะครับผมเล่นปกติคือ เล่นไม่ติดนะครับมันต้องมีเทคนิคนู่นนี่นั่นเนาะซึ่งคลิปนี้ผม ไม่ได้สอนเพราะว่าน่าจะมีอะไรให้พูดเยอะนะครับตามที่เห็นเนาะก็เลย ให้แนะนำให้ไปดูคลิปก่อนแล้วกันนะครับผมไอคลิปที่เป็นรีวิวสายไหมอ่ะที่เป็นปกสายไหมสายไหมอ่ะนั่นแหละทุกคนประมาณนั้นเนาะ หรือว่าถ้าใครจับสังเกตได้ว่าผมทำอะไรผิดปกติก็ดูได้เลยนะครับแต่ว่าอันนั้นมันจะไม่ค่อยชัวร์เนาะแนะนำให้ไปดูคลิปเถอะคลิปก่อนผมสอนค่อนข้างจะ ดีพอสมควรนะทำละเอียดบอกทุกอย่างแล้วนะครับผมโอเคเนาะ โอเคนะครับผัด2อย่างลุงสเต็กนี่ก็ทำหน้าที่แบบเดิมเลยนะทุกคนเทคนิคอะไรก็แบบเดิมเลยนะครับผม ก็หลังจากคลิปก่อนเนาะที่ผม test ไปผมได้บอกใช่ไหมว่าผมเหมือนพลาดอะไรนู่นนี่นั่นเนาะมันก็เลยทำให้ดูแบบ คะแนนน้อยลงเยอะนะครับซึ่งอันนี้คือ ผมไปจับจุดมาได้แล้วว่าจุดไหนที่ทำให้คะแนนผมน้อยลงนะครับผมใช่คือลุงสเต็กคลิปก่อนอะผมมีจุดกด ulti พลาดด้วยแหละแต่ว่าอันนั้นมันไม่ใช่ส่วนหนึ่งไงทุกคนเหมือนมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับผม ส่วนหลักๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ตอนสุดท้ายเนาะ ชึบเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผมถ้าภาพไม่มามันอธิบายไม่ค่อยเข้าใจนะครับผม โอเคนะครับผมหลังจากการลุงสเต็ก ulti ครั้งท้ายเนี่ยเดี๋ยว ulti แป๊บนะ ปึ๊บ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 เราก็สับไปนะครับผมพยายามไม่กระโดดนะครับผมตอนสับนะเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ คือเนี่ยคืออย่างเซตเนี่ยเห็นไหมคือผมเนี่ยจะเก็บลูกไฟไม่ทันนะครับผมแต่ว่าบางทีอ่ะมันเก็บทันนะครับทุกคนซึ่งผมไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะแต่ว่าแต้มมันเพิ่มมาประมาณ 3-4 ล้านเลยนะครับจุดนี้แหละ มาต่อที่คู่ที่2ครับกับพญาวานเครื่องยนต์ speed ล้วนแล้วก็ผัดกับเคฟสตรอเบอรี่นะครับผมก็เซตนี้เป็นเซตหนึ่งเลยที่ระยะไกลมากเมื่อเทียบกับ meta หลายๆตัวด้วยกันก็ไม่แปลกสินะครับ meta ทั่วตอนนี้มันระยะสั้นเนาะ มีแค่คนนี้คนเดียวแหละที่ระยะมันไกลกว่าเพื่อนนะครับ คือไม่อยากพูดเต็มปากว่าไกลคือมันไกลไหมมันไกลแหละนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้สุดอะไรขนาดนั้นเนาะเพราะว่าด่านตอนนี้มันก็เรียกว่า ระยะไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ มีแค่ด่านแรกด่านเดียวเท่านั้นแหละที่ระยะมันพอไกลพอโอเคอยู่นะครับด่านอื่นๆคือ สั้นหมดนะครับตอนนี้นะก็สำหรับเส้นนี้นะครับแน่นอนเนาะเป็นพญาวานใช้เครื่องยนต์นะครับแล้วก็มันจูนกพิราบกับฟองน้ำนะครับผม ก็หลังจากที่ค้างไปรอบก่อนนะครับผมซึ่งถ้าถามผมว่า มันสมบัติเนี่ยสมบัติมันจูนกพิราบเนี่ยดีไหมผมตอบตรงนี้เลยแล้วกันนะก็คือมันดีนะครับดีมากด้วยนะครับผมว่ามันน่าจะแบบดีพอๆกับฟองน้ำไม่ก็มากกว่าเลยนะครับในบางกรณีนะในบางกรณีนะครับผมคือมันเท่าๆกันแหละนะครับมันเท่าๆกันแหละนะครับสองอันนี้คือหลังจากที่ผมไป ลอง test มาเนาะมันพอๆกันแหละนะครับผมคือถึงบางคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยบางเซตมันยังใช้ไอลูกดาวอยู่เลยไอสมบัติไอ speed อันรองจากฟองน้ำทุกคนไอที่มันเป็น combo ยูนิคอร์นนั่นแหละนะครับผมบางเซตยังใช้ลูกดาวอยู่เลยนะครับผมคือต้องอธิบายอย่างนี้นะครับสมบัติสาย speed น่ะมันเป็นสมบัติที่เรียกว่ายังไงคือ มัน speed ด้วยก็จริงนะครับแต่ว่าอันใหม่อ่ะมันดีกว่าอันเก่าจริงแหละแต่ว่าไอเรื่องของระยะความลงความทับอะไรเงี้ย การทดทับระยะไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยอันไหนมันแสดง skill ท้ายได้ทันอันไหนแสดง skill ท้ายได้ไม่ทันอะไรเงี้ยทุกคนเข้าใจใช่ไหม ประมาณนั้นนะครับผมซึ่งมันจูนกพิราบเนี่ยเป็นสมบัติที่ cooldown ไวก็จริงแต่ว่า ไอ้ครั้งท้ายของมันอ่ะอาจจะไม่ได้ทบไม่ได้ทันกับไอ้หลายๆเซตไงทุกคนบางเซตมันก็เลยยังใช้เป็นไอ้ ลูกแก้วดาวอยู่นะครับผมเพราะว่าลูกแก้วดาวมันทบทันตอนท้ายของหลายๆเซตไงคุณเข้าใจใช่ไหมคือเอาง่ายก็คือสมบัติมันรี cooldown ก่อนตายทันพอดีนั่นแหละประมาณนั้นนะครับผมจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญของสมบัติสาย speed นะทำไปเล่นไปนะครับผมก็เหมือนกับสมบัติธรรมดานั่นแหละนะครับ เราก็มักจะเลือกสมบัติที่ทด cooldown มาทันก่อนที่คุกกี้เราจะตายพอดีเนาะถ้าทด cooldown ไม่ทันมันก็เสียเปรียบไงทุกคนประมาณนั้นนะครับผม แต่ยังไงก็ตามมันจูนกพิราบมันก็ยังแนะนำอยู่ดีนะต่อให้มันจะทดไม่ทันก็เถอะเพราะว่า ผมมองว่าถ้าเริ่มจากศูนย์จริงๆอ่ะ ผมว่ามันจูน่าจะเหมาะกว่านะครับผมน่าจะเหมาะกว่าไอโดมดาวนะครับเพราะว่า คือโดมดาวเนี่ยมันเรียกว่าใช้ระยะ 4,000 นะครับผมแล้วก็แต้มมันให้ปุ้มเยอะกว่าด้วยนะครับเทียบกับ มันจูนกพิราบที่มันระยะแค่ 2,900 แล้วก็ให้คะแนนถึงมันจูนกพิราบหลายๆคนจะมองว่ามันให้คะแนนน้อยก็จริงมันให้แค่1,800 1,900แต่ว่า 1,900 มันเร็วนะมันเร็วมากนะทุกคนไอระยะ 1,900 อ่ะเมื่อเทียบกับ 4,000 แล้วคือมันให้ไวกว่ามากนะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตอะไรเงี้ยในอนาคตที่มามันอาจจะมีหลายๆเซตที่แบบมันจูมันทดเร็วกว่าไงประมาณนั้นนะครับผมอีกอย่างก็คือถ้าเป็นเซตที่มันจูมันทดไม่ทันเนี่ย ไอแต้มอะไรมันก็หายแค่1,800 1,900นะครับผมมันไม่ได้หายเยอะขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้น มันก็อารมณ์แบบไอยังไงสมบัติเคฟสตรอเบอรี่ไม่ก็สมบัติกรงเล็บอะทุกคนที่แบบ cooldown เน้น cooldown ไวอะแต่ว่าแต้มหายน้อยอะไรงี้นะครับผมเน้น run skill มาไวๆแต้มน้อยๆมันยังดีกว่าแต้มเยอะๆแต่ว่ารี cooldown นานไงไม่ทันขึ้นมามันเสียเยอะนะไอ้นั้นแต่ว่า พอเป็นระยะน้อยๆแต้มน้อยๆด้วยอะไรเงี้ยมันแบบอย่างน้อยมันก็เสียนิดเดียวนะครับผมแล้วก็มีโอกาสจะทดกับหลายๆเซตได้มากกว่าด้วยนะอะไรอย่างนี้มันอธิบายยากนะผมก็พูดไม่ออกเหมือนกันนะครับโอ้เคปจบแล้วเนาะก็ประมาณนี้นะครับคะแนนเนาะสำหรับเซตนี้ก็เพิ่มมาค่อนข้างเยอะเลยนะ โอเคนะครับผมมาต่อกับตัวละครพิเศษในคลิปนี้อย่างแอสโตนัทกันนะครับผมก็ ด้วยความรักและคิดถึงนะก็เลยเอามานะครับซึ่งสมบัติก็จะก๊อปเจ๊พยาวานแบบหน้าด้านเลยนะครับเพราะว่า เอาตรงๆ2ตัวนี้ระยะมันก็พอๆกันจังหวะการเล่นมันก็คล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ทดกันได้เลยนะครับสมบัติอะไรเหมือนเดิมเป๊ะเคฟก็เหมือนเดิมเป๊ะนะครับเพราะว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ ก็หลังจากผัดก่อนที่ใช้เวลาพูดคำว่าทด cooldown อะไรงี้ไปเยอะมากนะครับเพราะว่า มันเป็นหนึ่งในจุดที่สำคัญไงทุกคนก็น่าจะฟังกันจนอันนั้นแล้วแหละก็เอาง่ายๆก็คือ สมบัติที่แบบใช้เวลาแสดง skill น้อยกว่าต่อให้แบบแต้มมันจะน้อยกว่าก็จริงแต่มันก็แบบ มีโอกาส run ขึ้นมาทันเร็วกว่าไงทุกคนแล้วพอมัน ต่อให้มัน run ไม่ทันมันก็เสียแต้มน้อยนะครับมันพูดยากนะอะไรเงี้ยคือคุณต้องไปเข้าใจด้วยตัวเองอ่ะไม่ก็ต้องมาลองไปเล่นดูจริงๆนะครับผมประมาณนั้นเนาะ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันมันอธิบายยากมาก เอาเป็นว่าจบประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวถ้ามันวกวนกว่านี้กลัวมันจะน่าเบื่อแล้วก็มันอาจจะเข้าใจยากด้วยนะครับเรื่องอะไรอย่างนี้นะถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อะไรอย่างนี้นะครับผมเชื่อแหละว่าถ้าเกิด คุณ get คุณก็ get นะครับเดี๋ยวถ้าใครไม่ get สักวันคุณก็ get เองนะครับเชื่อผมเถอะถ้าเกิดคุณจริงจังอะนะ โอเคนะครับก็แอสโตนัสตามที่บอกเนาะเล่นเหมือนพญาวานเป๊ะนะครับระยะมันน้อยกว่าก็จริงแต่ว่าเล่นเหมือนกันเป๊ะจังหวะยก ulti แทบจะคล้ายๆกันเลยนะครับผมอีกอย่างเทคนิคการเล่นอะไรมันก็จะเหมือนกันด้วยนะครับแต่ว่ามันจะ ติดข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าแอสโตนัสมันต้องควบคุมเล่นเองนะครับผมเพราะว่า มันต้องกดไงซึ่งมันมีโอกาสจะพลาดหมีลุงไม่ก็ต้องบังคับตัวไปสูงแล้วก็ต้องพลาดเยลลี่อะไรอย่างนี้นะครับผมมันเป็น กิมมิคการเล่นเนาะเนี่ยเห็นไหมคือถ้าเป็น phase แบบติดพื้นอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเสียเยลลี่หรอกนะครับผมมันยังมีสมาธิกดได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็น phase บินขึ้นมานี่โอกาสบินสูงเกินพลาดหมีลุงอะไรนี่เยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นประคองดีๆนะสำหรับตัวละครตัวนี้มันก็ถือเป็นจุดข้อเสียจุดหนึ่งของแอสโตนัสอยู่แล้วนะครับผมจริงๆก็อยากลองยุกวาอยากลองสละแหละนะครับแต่กลัวว่าจะเบื่อไงอีกอย่างคือแอสโตนัสมันรู้สึกว่า ถูกลืมเกินผมก็เลยสงสารนะครับเอามาเล่นแล้วกันเนาะ สงสารน้องอ่ะคือน้องแบบน้องเป็นตัวละครที่ดีไซน์น่ารักมากนะครับแล้วกิมมิคคือค่อนข้างดีด้วยนะครับแต่ว่า น้องสู้พวกยุคกวาสละอะไรที่มาก่อนไม่ได้ไงก็เหมือนโดนกบแสงไปนะครับผมประมาณนั้นเนาะคือเป็นใหม่ก็เป็นตัวใหม่ก็จริงแต่ทำได้ไม่ดีเท่าอ่ะประมาณนั้นนะครับผมเห็นไหมจุดเมื่อกี้ผมก็พลาดหมีลุงเยอะมากนะครับเพราะว่าจุดเด้ง ulti ไม่ค่อยสวยเนาะจุดนี้ก็พลาดหมีลุงเยอะด้วยเหมือนกันเพราะว่าผมต้องบินสูงมาเล็งบอสไงมันก็คือข้อเสียของแอสโตนัสที่แบบ เห็นกันปะๆไปๆอยู่แล้วนะครับแต่จุดตายก็คือแทบจะใกล้กันเลยนะ พญาวานก็คือจะไกลกว่านี้นิดนึงพญาวานคือประมาณนี้แต่ว่าแอสโตนัสก็คือถอยไปนิดนึงนะครับประมาณนั้นเองเนาะคือมันแบบ พอๆกันมากเลยนะครับ ก็ผัด2เคสสตรอเบอรี่นะครับผมเล่นเหมือนพญาวานเป๊ะนะครับผัดพญาวานนะแต่ว่ามันก็จะระยะสั้นกว่าหน่อยนะครับอัน activate อะไร skill มันก็จะดูเร็วกว่าหน่อยนะครับซึ่งมันก็เป็นข้อเสียใหญ่นะคือคุณอาจจะมองว่าแบบ ระยะทางมันดูด้อยกว่านิดเดียวก็จริงแต่ว่าคุณอย่าลืมไอ้จุดระยะไฟตอนหลังๆนะทุกคน จุดระยะไฟตอนหลังๆคุณจำได้ไหมไอ้จุดที่ลุงสเต็กไปถึงตอนแรกๆอ่ะที่แบบมันเป็นระยะไฟรัวๆครับ เดี๋ยวตอนนั้นมาถึงผมจะบอกแล้วกันเนาะซึ่งด้วยความที่เซตนี้เกิดช้ากว่าเนี่ยมันจะพึ่งบารมีจากจุดนั้นได้น้อยกว่านะครับผมจุดนั้นเป็นลูกไฟยาวไงทุกคนยิ่งคุณไปถึงช้าเหมือนคุณยิ่งพลาดลูกไฟเยอะมากครับซึ่ง ไอความแบบไปช้ากว่านิดเดียวเนี่ยมันทำให้พลาดลูกไฟน้อยได้มากกว่าเยอะเลยนะครับแล้วมันก็ดึงระยะได้น้อยกว่ามากเนาะทำให้ ไอการรี skill ของมันจูหรือไม่ก็ฟองน้ำมะนาวบุ๋งบุ๋งเนี่ยมันก็น้อยลงนะครับ ก็เป็นจุดนี้เห็นไหมจุดนี้เลยเห็นไหมที่แบบเป็นลูกไฟอย่างนี้นะครับผมมันถึงช้ากว่ามันเลยรีดประสิทธิภาพได้น้อยกว่าเห็นไหมตายเร็วกว่าเยอะนะครับทั้งที่ตอนตายครั้งแรกแทบจะไม่ต่างกันเลยเนาะก็แต้มประมาณนี้ครับน้อยตามปกติ โอเคเนาะก็เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ดูสาย speed คู่กับมันจูมา3ด่านนะครับบางคนอาจจะบอกว่าแทบจะไม่พูดถึงมันจูเลยเอ้ยผมมองว่าผมพูดเยอะนะเพราะว่าอย่าลืมนี่สมบัติไม่ใช่คุกกี้มันไม่ได้มีอะไรให้พูดเยอะขนาดนั้นนะครับผมก็ โอเคเนาะมาสรุปกันดีกว่าก็ถือว่ามันจูนะครับมันจูนกพิราบแห่งสันติภาพนะครับเป็นสมบัติสายระยะทางที่ผมมองว่าตอนนี้ผมให้เลยว่าดีที่สุดในเกมแล้วนะครับก็แง่สิ <laughs> สมบัติมาใหม่ล่าสุดมันก็ต้องดีที่สุดสิไอใช้กับทำแต้มไม่ได้นะอันนี้แต่ว่าใช้กับสมบัติสาย speed ได้นะครับผมก็ถือว่าดีที่สุดนะครับเป็นสมบัติที่มีจุดแข็งก็คือรี cooldown ไวใช้ระยะน้อยนะครับทำให้ ต่อให้จะเรียกว่าให้แต้มต่อครั้งน้อยก็เถอะแต่ว่าก็นั่นแหละพอมารวมกันใช้ระยะน้อยอะไรอย่างนี้มันก็แต้มมากกว่าสมบัติหลายๆอันนะครับผม อีกอย่างก็คือด้วยความที่มัน ให้แต้มต่อครั้งไวด้วยแหละก็เลยทำให้มันเรียกว่าทดกับหลายๆเซตที่จะมาในอนาคตได้ดีกว่านะครับทำให้ต่อให้มันให้ครั้งท้ายไม่ทันก็จริงตามที่พูดไปนะแต่ว่ามันก็แบบเสียแต้มน้อยแค่1.5 ล้านเห็นไหม1.7 ล้านเอ๊ะเห็นไหม1.7 ล้าน 1.8 ล้านเองนะครับคือมันเสียน้อยมากนะเมื่อเทียบกับฟองน้ำมะนามบุ๋งบุ๋งหรือว่าไอโคมดาวนี้ผมก็มัวแต่เรียกอันนู้นอยู่ผมจริงๆมันชื่อโคมดาวนะอันนี้คือไอโคมดาวคุณจะสังเกตได้ชัดเจนมากว่าถ้าให้ไม่ทันก็คือเสียแต้มเยอะจริงๆนะครับแต่อันนี้ก็คือให้ไม่ทันมันก็เสียแต้มแค่1.8 ล้านนะมันทดดีทดไวกว่านั่นแหละนะครับผมถือว่าเป็นสมบัติที่ดีมากๆเลยนะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ กดไลค์กด sub ด้วยนะ